ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວັນນີ້ມາພໍ້ກັນກັບ บัวเพียร Channel ວັນນີ້ບົວພຽນຈະມາເຮັດຕຳໝາກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ ເກັບສົດໆຈາກກົກເລີຍພີ່ນ້ອງເນີ້ຍ ສິໄດ້ຢູ່ບໍ່
ลูกหับแล้วมันก็จะลงหับแล้วคำตีลูกอะไรได้อยู่ดอก
ເອີ ໄດ້ໄດ້ໄດ້ຢູ່ເນາະ ໝາກຫຸ່ງເຫີ່ມກັບໝາກຫຸ່ງດິບປະສົມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳຄັກມັນຍັງເດ້ ຫວານຈ່ວຍໆເລີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ ສິຄັກປານຫຍັງເນີ້ຍຕຳ ໃສ່ພິກໄປ ໃຜມັກເຜັດກໍໃສ່ຫຼາຍ ໃຜບໍ່ມັກເຜັດກໍໃສ່ໜ້ອຍ ເກືອ ກະທຽມ ເພີ່ມຄວາມຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັ່ນລົງໄປ ເດັ່ນກໍຄືມະເຂືອເທດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຶບ ໂອ້ ໝາກນາວກໍນ້ຳຫຼາຍແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາດໃສ່ເລີຍ นัว รสดีพี่น้อง น้ำตาล ปลา ปลาแดก ใส่หมกหุ่งลงไป อืม น้ำลายไหล โอ้โห ปุ่น มาพี่น้องกินตำบักหุ่งนำกันนี่ บักหุ่ง โอ้ยแซ่บเท่าไรนี่อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆอีกอ้ายปุ่น โอ้โห สุดๆเลย อืม เอามาพี่น้องมากินนำกันมา แมงมันก็หอมปลาแดกกันแท้ โครงไก่ อื้อหือ คักคัก สุดยอด แซ่บหลาย แถมปลาแห้งพร้อมอยู่ ปลาแห้งกับโครงไก่ คำใหญ่ๆ บัวไร่อยู่ทงไฮ่ทงนาแต่บัวเพียรอยู่ใต้ชมพูมะเหมียวคือเก่า ที่เก่าที่เดิม กินผู้เดียวคือเก่า อ่ะครับนี่ครับพี่น้อง